สวัสดีครับทุกคนในวิดีโอนี้เราก็จะมาพูดถึงตัว Axi Select กันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ผมเคยพูดถึงไปประมาณ 2-3 ครั้งละ วันนี้ผมก็จะเจาะลึกตัวของโปรแกรมให้ทุกคนทราบกัน ว่ามีข้อดีข้อเสียแล้วเราจะเริ่มต้นอย่างไรสำหรับคนที่อยากที่จะเทรดกับตัว Axi Select เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ด้วยตัวของ Axi Select เนี่ยคุณมีโอกาสได้รับส่วนแบ่งถึง 90% ของกำไร ซึ่งสามารถที่จะทำได้สูงสุดถึง 1 ล้านเหรียญ และส่วนที่ดีที่สุดก็คือคุณไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมในการสมัคร แล้วก็วิธีการเข้าร่วมนั้นค่อนข้างที่จะง่าย วิธีการเข้าร่วมตัว Axi Select เพียงแค่คุณเปิดบัญชีเทรดกับทาง Axi แล้วก็มีเงินฝากขั้นต่ำ 500 เหรียญทำการซื้อขายทั้งหมด 20 ออเดอร์การเทรด และทำ Edge Score ให้ได้อย่างน้อย 50 คะแนน เมื่อคุณทำแบบนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณก็สามารถที่จะเข้าร่วมโปรแกรมของ Axi Select ซึ่งจะมีทั้งหมด 6 ระดับด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูแต่ละระดับว่าทำงานอย่างไรกันบ้างนะครับ อันดับแรกสุดที่คุณเข้าร่วมได้ก็คือระดับ Seed นั่นเอง ซึ่งใช้คะแนน Edge Score อยู่ 50 ซึ่งในระดับนี้คุณจะได้เงินทุนมาทั้งหมด 5,000 เหรียญ แต่ตัวของกำไรยังทอนไม่ได้นะ แล้วก็เราจะมาดูลำดับถัดมาก็คือในส่วนของ Incubation ตัวของ Seed เนี่ยก็เหมือนตัวทดลองการเทรดของเรานั่นเอง พอเราเข้ามาตัว Incubation ก็จะใช้ทุนขั้นต่ำอยู่ที่ 10,000 เหรียญ USD แล้วก็มี Edge Score เพิ่มขึ้นเป็น 60 นะครับ เงินทุนจะได้สูงสุดถึง 20,000 เหรียญ ส่วนแบ่งกำไรเริ่มมีแล้วนะครับ จะเป็น 40% นั่นเอง และระดับที่ 3 คือ Acceleration นะครับ ซึ่งตรงนี้ใช้เงินทุนขั้นต่ำอยู่ที่ 2,000 เหรียญ และคะแนน Edge Score อยู่ที่ 70 ตรงนี้ส่วนแบ่งกำไรของคุณก็จะเพิ่มเป็น 50% ระดับที่ 4 ตัวของ Pro ตัวของ Pro ใช้เงินทุนขั้นต่ำอยู่ที่ 4,000 เหรียญ คะแนน Edge Score ต้องทำสูงพอสมควรเลยนะ ก็คือ 90 ตรงนี้ส่วนแบ่งกำไรของคุณจะอยู่ที่ 70% และระดับที่ 5 คือ Pro 500 ตรงนี้จะใช้คะแนน Edge Score อยู่ 90 แล้วก็มีส่วนแบ่งกำไรอยู่ที่ 80% ระดับสุดท้ายก็คือระดับ Pro M ใช้เงินทุนขั้นต่ำอยู่ที่ 5,000 เหรียญ ส่วนแบ่งกำไรจะอยู่ที่ 90% และเงินทุนสูงสุดคือ 1 ล้านเหรียญ USD เลยนะครับ ซึ่งถือว่าสูงมากๆ สำหรับใครที่คิดว่ามันจะทำไม่ได้เนี่ย ก็จะมีเรื่องราวแห่งความสำเร็จ เรื่องราวแรงบันดาลใจจาก Axi Select ให้ฟังกันนะครับ ซึ่งจะมีนักเทรดอย่างฟรานซิสโก เควสซาดา โกดีสได้รับเงินทุนสูงถึง 1 ล้านเหรียญผ่านโปรแกรมนี้ ความสำเร็จนี้ไม่เพียงแค่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของโปรแกรม Axi Select แต่ยังเป็นตัวอย่างที่เห็นชัดเจนว่าถ้าคุณมีความมุ่งมั่นและตั้งใจคุณก็สามารถประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน ฟรานซิสโกเริ่มต้นจากศูนย์และผ่านความท้าทายต่างๆ มากมาย แต่ด้วยความพยายามและการใช้โอกาสจากโปรแกรมนี้ เขาก็สามารถก้าวสู่ระดับสูงสุดได้ หากคุณอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับเส้นทางความสำเร็จของเขา สามารถชมบทความได้จากลิงก์ในวิดีโอนี้เลยนะครับ ฟังดูก็น่าสนใจนะครับ และเราจะเริ่มต้นกับตัวของ Axi Select อย่างไร อันดับแรกสุดก็สมัครและเปิดบัญชีจริงนะครับ คลิกที่เปิดบัญชีตรงนี้เลยนะ เริ่มเทรดและทำคะแนน Edge Score ให้ได้อย่างน้อย 50 เมื่อทำตามครบเงื่อนไขคุณก็จะได้รับเงินทุนเพื่อที่จะขยายตัวของพอร์ตการเทรดของคุณให้ใหญ่มากยิ่งขึ้นนั่นเอง มาถึงคำถามสำคัญว่าทำไมคุณต้องเลือก Axi Select อันดับแรกเลยคือไม่มีค่าธรรมเนียมในการสมัคร ถ้าคุณเคยเทรดกองทุนมาก่อน คุณก็จะพอทราบได้ว่า ส่วนมากแล้วจะเก็บค่าธรรมเนียมในการสมัครนะครับ แต่ตัวของ Axi Select นะไม่มีเลย แล้วก็มีเงื่อนไขค่อนข้างที่จะชัดเจนในแต่ละระดับ เงินทุนค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ โอกาสในการเติบโตก็เป็นขั้นตอนที่เห็นได้ชัด และมีการสนับสนุนจากผู้เชี่ยวชาญด้วย มีโอกาสแบ่งกำไรสูงสุดถึง 90% และมีโอกาสที่จะขยายเงินทุนสูงสุดถึง 1 ล้านเปอร์เซ็นต์ เข้าถึงแหล่งเรียนรู้และ community นักเทรดที่ทาง Axi จัดให้ ทำให้เราได้ประโยชน์มากยิ่งขึ้นนั่นเอง สรุปแล้วนะครับ ตัวของ Axi Select มอบโอกาสที่ชัดเจนในการเติบโต และโอกาสในการขยายเส้นทางการเทรดของคุณด้วยเงินทุนจริง ไม่ว่าคุณเพิ่งจะเริ่มต้นหรือมองหาวิธีการขยายการเทรดเองของคุณ โปรแกรมนี้ก็ให้เส้นทางที่ชัดเจนสู่การเป็นนักเทรดมืออาชีพ ถ้าคุณพร้อมที่จะเริ่มต้น สามารถที่จะคลิกลิงก์ในวิดีโอนี้เพื่อสมัคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์คำถามที่คุณอยากรู้มาได้เลยนะครับ แล้วพบกับ GOLINKFX ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ